จากกรณีที่บารัคโอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า เจ้าตัวนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่มีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พร้อมกระตุ้นให้ชาวอเมริกันที่ลังเลให้ยอมฉีดวัคซีน แม้ว่าอดีตประธานาธิบดีโอบามาจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้วก็ตาม รวมถึงโดสกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยโอบามากล่าวว่ามีอาการเจ็บคอมาแล้ว สองถึงสาม วัน แต่นอกนั้นก็ยังสบายดี ส่วนมิเชลภรรยาของบารัคโอบามายังมีผลตรวจที่เป็นลบจนถึงขนาดนี้ ทำให้ทั้งคู่รู้สึกขอบคุณที่ได้ฉีดวัคซีนและฉีดโดสกระตุ้นแล้ว ทั้งนี้โอบามาก็เคยปรากฏตัวร่วมกับอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ จอร์จ ดับเบิลยู บุช และบิลคลินตัน กับบรรดาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ในวิดีโอความยาวหนึ่งนาที เผยแพร่เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว สนับสนุนโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของสหรัฐอเมริกา โดยเน้นย้ำเรื่องการฉีดวัคซีนอีกครั้งว่า การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ถือเป็นเครื่องเตือนสติสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ว่าควรที่จะไปฉีด ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงแล้วก็ตาม แม้ว่าจะยังมีชาวอเมริกันส่วนหนึ่งต่อต้านการฉีดวัคซีน แต่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อแห่งสหรัฐหรือ ซี ดี ซี กล่าวว่าประชากรในสหรัฐอเมริกาที่อายุ ห้า ปีขึ้นไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งโดส